สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ผมนัดมีเรื่องเล่านะครับ ผมสัญญาว่าจะหาเรื่องสนุกๆ น่ากลัวๆ มาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน รบกวนช่วยกดไลค์กดซับเป็นกำลังให้ผมด้วยนะครับ
คุณเคยสงสัยไหมว่า ยางจะฆ่าคุณได้ไหม ไม่ใช่ด้วยอันตรายจากงาน แต่เป็นด้วยความลับประหลาดที่กัดกินสติของคุณ หรือให้ผมถามคุณแบบนี้ คุณจะทำอย่างไร ถ้านาฬิกาบนข้อมือของคุณ เริ่มสั่งให้คุณยืน หรืออย่างอื่น คุณจะเชื่อฟังไหม โดยไม่รู้ว่าอะไรจะรออยู่ถ้าคุณไม่ยืน นั่นเป็นฝันร้ายแบบที่ผมเจอ เมื่อรับงานที่ฟังดูธรรมดาที่สุดบนกระดาษ พนักงานเก็บค่าผ่านทางบนถนนเส้นหนึ่งที่ตัดผ่านป่าดงดิบแห่งหนึ่ง เพื่อลดระยะเวลาการเดินทาง เส้นทางยังไม่ได้เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการ เนื่องจากมันเพิ่งสร้างเสร็จทำให้ยังไม่มีรถผ่านไปมามากนัก มันเป็นงานที่ดูธรรมดามาก นั่งในตู้ รูดบัตร รับเงินสด เปิดที่กั้น ไม่มีประกันสุขภาพ ไม่มีลาป่วย ไม่มีค่าล่วงเวลา มีเพียงเงินเดือนที่แสนธรรมดาที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำเพียงเล็กน้อย แต่ดีตรงที่พวกเขาเนี่ยจ่ายเป็นเงินสดให้ทุกวัน แต่ภายใต้ความธรรมดานั้น มีบางสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ สิ่งที่ไม่มีใครเตือนผมก่อนหน้านี้ ในวันแรกช่วงเย็นก่อนจะเข้างาน หัวหน้ายื่นกุญแจห้องเก็บเงินที่เต็มไปด้วยสนิมให้ผม เขาก็พึมพำอะไรบางอย่าง ที่น่าจะทำให้ผมวิ่งหนีตั้งแต่วันนั้น ถ้ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นตอนกลางดึก ไม่ต้องกังวลนะ แค่ทำตามสัญญาณเตือนภัยก็ขอ ผมหัวเราะเยาะมันไป นึกว่าเขาหมายถึงคำเตือนพายุ หรือสัญญาณเตือนภัยน้ำท่วมอะไรบางแบบนั้น คืนแรกนั้นผมถูกโอบล้อมด้วยความเงียบสงัด ผมมาถึงห้องเก็บเงินตอนตีสี่สี่สิบห้า อากาศเหนียวเหนอะหนะทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ตัวห้องเป็นกล่องแค่ผุพัง ไม่ใหญ่ไปกว่าตู้เสื้อผ้า ข้างในเก้าอี้โลหะที่มีร่องรอยการใช้งาน โต๊ะที่เต็มไปด้วยรอยไหม้จากบุหรี่ ลิ้นชักเก็บเงินที่แสนจะฝืด ประกาศพนักงานที่ยึดกับผนังไว้ด้วยหมุด พัดลมที่ส่งเสียงวีดไหวแต่แทบไม่ช่วยดับร้อนได้เลย และของชิ้นหนึ่งที่ทำให้ผมสะดุ้งสุดตัวทันทีที่เห็น นาฬิกาข้อมือเรือนหนึ่ง ไม่ใช่แบบที่คุณสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้า หรือบังเอิญเจอในลิ้นชักของคุณปู่ นี่มันแปลกมาก มีสายสีดำรัดรำข้อมือ หน้าจอเรืองแสงสีแดงสลัว ไม่มีหน้าปัดนาฬิกา ไม่มีตัวเลข ไม่มีปุ่ม ไม่มีแอป มีเพียงหน้าจอสีคล้ายเลือดที่รออยู่ ราวกับว่ามันมีชีวิต ผมบอกตัวเองว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ติดตามรุ่นเก่า เอาไว้ตรวจสอบชั่วโมงการทำงานของผม หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ตรวจจับจังหวะการเต้นของหัวใจผมก็ได้ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ รถวิ่งผ่านมาอย่างช้าๆ ผมเก็บค่าผ่านทาง ตบยุงที่แต่ละตัวมีขนาดใหญ่กว่าที่ผมเคยเจอข้างนอก ผมเริ่มรู้สึกว่าเปลือกตาของผมหนักอึ่ง เวลาตีหนึ่งสิบสามนาที นาฬิกาบ้านนั้นก็เริ่มทำงาน มีเสียงดังออกมาเพียงคำเดียว ว่ายืนขึ้น ผมแค่แอมรูปตัวเองเพื่อขับไล่ความรู้สึกระคายเคืองปลาแปลกๆนั้นไป ผมกระพริบตามองนาฬิกาด้วยความงุนงง หัวใจเต้นราวกับกรง ก่อนที่ผมจะทันได้คิด เสียงหนึ่ง ไม่ใช่จากห้อง ไม่ใช่จากโทรศัพท์ ก็ดังก้องอยู่ในหัวลึกๆ ราวกับเสียงประกาศที่ฉายตรงเข้ามาในหัวผมเลย ประกาศฉุกเฉิน กฎข้อที่ สี่ ระหว่างตีหนึ่งสิบนาที ถึงตีหนึ่งยี่สิบนาที ห้ามนั่งอยู่เฉยๆ ให้ยืนขึ้นและอย่านั่งจนกว่าทุกอย่างจะจบลง คนทุกชิ้นในแอนผมลุกขึ้นมาพร้อมกัน ผมผลักเก้าอี้มาไปด้านหลังโดยไม่ลังเล ขาของมันส่งเสียงเอียดไปกับพื้น ผมลุกขึ้นยืน ทันใดนั้น ผมก็เห็นมัน นอกหน้าต่างสกปรกของห้อง มีร่างหนึ่งคลืบคลานผ่านไป ก้อนสีดำที่เลื้อยคลานเกาะติดพื้น ราวกับเฉา มีชีวิตขึ้น ไม่มีเท้า ไม่มีใบหน้า ไม่มีเสียงใดๆ มีเพียงความมืดมิดที่ทอดยาวไปบนถนนอย่างมะตอยที่ทอดยาวไกลออกไป ผมไม่หายใจ ไม่ขยับเขยื้อน สิ่งนั้นมันไม่ได้มองมาที่ผม แม้ว่ามันจะมีตาก็ตาม เวลาล่วงเลยไปอย่างเชื่องช้า แล้วทันใดนั้น แสงสว่างจากนาฬิกาก็ดับลงอย่างกระทันหัน เหมือนเพิ่งจะเริ่มต้น สิ่งนั้นก็หายไป ราวกับมันไม่เคยอยู่ตรงนั้น นั่นคือกฎข้อแรกที่ผมเรียนรู้ คืนได้ที่สอนผม งานนี้ไม่ใช่แค่การเก็บค่าผ่านทาง แต่มันเป็นเกี่ยวกับการเอาชีวิตรอดบนถนนสายนั้นของผม บอกหน่อยสิว่า ถ้าคุณอยู่ในห้องนั้น คุณจะทำตามนาฬิกาไหม คุณจะเชื่อฟังไหม แม้ว่าคุณเนี่ยจะไม่เข้าใจมันก็ตาม หรือความอยากรู้อยากเห็นจะครอบงำคุณไปก่อน ลองฟังผมเล่าต่อดู ว่าสิ่งที่ตามมาคืออะไร มันไม่ใช่แค่กฎ มันคือคำเตือน และการฝ่าฝืนกฎนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย เมื่อสิ้นสุดสัปดาห์แรกอันโหดร้ายนั้น ผมมีเจ็ดกฎเขียนด้วยลายมือสั่นเทา บนกระดาษที่สกปรก เหมือนคัมภีร์เอาชีวิตรอดส่วนตัว ที่ถูกร้อยเรียงเข้าด้วยกันไม่ใช่ด้วยตรรกะ แต่ด้วยความกลัว กฎเหล่านี้ไม่ได้มาจากคู่มือตามการฝึกอบรม ไม่มีหัวหน้างานคนไหนยื่นกฎให้ผมพร้อมกับขยิบตาและพูดว่าโชคดี พวกมันมาถึงผมในยามราตรีเงียบสงัด กระซิบโดยเสียงที่แทรกซึมเข้าไปในจิตใจผม ผ่านนาฬิกาต้องคำราวกับคู่มือเอาชีวิตรอดอันลึกลับ ที่เขียนขึ้นเพื่อโลกที่ไม่ควรมีอยู่ และอย่างที่ผมเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว การฝ่าฝืนกฎเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความประมาท แต่มันคือการฆ่าตัวตาย นี่คือสิ่งที่ผมยึดถือเอาไว้จนขึ้นใจ กฎข้อที่ หนึ่ง หากรถคันเดียวกัน ขับผ่านสองครั้งภายใน สิบ นาที ไม่ว่าคนขับจะเป็นใคร ไม่ว่าพวกเขาจะดูไร้เดียงสาแค่ไหน คุณจะต้องเก็บเงินสองเท่า กฎข้อที่ สอง ถ้ามีเด็กอยู่หลังพวงมาลัย ให้โบกมือให้พวกเขาผ่านไป ไม่ต้องรับเงิน ไม่ต้องถามคำถาม กฎข้อที่ สาม ถ้าได้ยินเสียงเคาะใต้พื้นวงตอนกลางดึก ให้เปิดวิทยุของห้องทันที กฎข้อที่ สี่ ระหว่างตีหนึ่งสิบนาทีถึงตีหนึ่งยี่สิบนาที อย่านั่งอยู่เฉยๆ ให้ยืนขึ้น และอย่านั่งจนกว่าทุกอย่างจะจบลง กฎข้อที่ ห้า อย่ามองใครที่พูดจาย้อนหลัง ก้มหน้าก้มตาไว้เสมอ กฎข้อที่ หก ถ้ามีหญิงชราจ่ายเงินด้วยเศษเหรียญแบบพอดี ให้มองเข้าไปในดวงตา ให้แน่ใจว่าดวงตานั้นเป็นของมนุษย์นะ หรือกฎข้อสุดท้าย กฎข้อที่ เจ็ด หากนาฬิกาแสดงคำว่าซ่อน ให้คลานเข้าไปในใต้โต๊ะ และอยู่นิ่งๆไม่เสมอ อย่าแม้แต่หายใจเสียงดังเป็นอันขาด สำหรับพวกคุณเนี่ยบางกฎอาจจะดูตลกสิ้นดี เด็กขับรถอย่างเงี้ย คิดเงินสองเท่าสำหรับรถคันเดียวกันอย่างนี้ แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองเพราะว่าผมว่างขนาดทำงานยาวๆคนเดียวตอนกลางคืน มันคือคำสั่งที่ส่งมาด้วยเสียงแปลกๆ ที่ก้องอยู่ในหัวผมราวกับบทเพลงในงานศพ และเบื้องหลังกฎทุกข้อย่อมมีผลลัพธ์รออยู่ อันตรายและไร้ความเมตตาสำหรับคนที่โง่เขลาพอที่จะเพิกเฉย และผมก็เหมือนคนโง่ที่ได้เรียนรู้บททันนั้นด้วยทางที่โหดร้ายเช่นเดียวกัน ในคืนของการทำงานวันที่ สิบสอง ของผม คืนที่เริ่มต้นเหมือนคืนอื่นๆ เต็มไปด้วยกลิ่นเน่าเหม็นของใบไม้รอบๆ และความรู้สึกที่ไม่อาจสลัดเข้าไปได้ เหมือนมีคนจ้องมองอยู่ อากาศอบอ้าว และห้องทำงานก็รู้สึกเล็กลงอย่างบอกถูก ราวกับกำแพงก็ค่อยขยับเข้ามาใกล้ พยายามบีบคั้นจิตใจของผม ประมาณตีสามขณะที่โลกเหมือนตายแล้วมากกว่าหลับ ผมได้ยินเสียงนั้น ตอนแรกมันเป็นเสียงเคาะแบบเบ้าใต้พื้น ไม้ใต้ขาของผม เหมือนมีคนเคาะนิ้วอย่างใจจด ร้อยผมเผลอ ผมตัวแข็งทื่อ หูอื้อไปหมดในความมืด เสียงเคาะก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงเคาะสม่ำเสมอ ที่ดูเหมือนจะเต้นเป็นจังหวะเดียวกับการเต้นหัวใจ กฎข้อที่ สาม ผมรู้ว่ามันต้องการอะไร เปิดวิทยุ กลบเสียงนั้นไว้ แต่ผมดันลังเล นาฬิกาก็ยังมืดอยู่ ไม่มีคำพูดใดๆ ไม่มีการเตือนอะไรเลย และด้วยความประมาทหรือแม้แต่เพราะว่าความเหนื่อยล้า ผมก็หลอกตัวเองว่ากฎข้อนี้ไม่ได้มีผลบังคับในคืนนี้ บางทีมันจะเป็นเสียงแมลงกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ใต้พื้น หรือเสียงหนูที่กำลังขุดดินอยู่ใต้พื้นก็ได้ ผมคิดเหตุผลเอาเอง เพราะความจริงนั้นน่ากลัวจนเกินกว่าที่จะเผชิญหน้า ตอนนั้นเองที่เสียงเคาะมันก็สงบลง ชั่วขณะหนึ่ง ทุกอย่างก็เงียบสงัด
แล้ว โครม พื้นแตกออก ไม้แตกเป็นเสียงเสียง เหมือนไม้จิ้มฟันจากช่องเปิดที่เปิดออกมานั้น มีมือหนึ่งโผล่ออกมา มือที่ผิดรูป ผิวของมันสีเทาซีดเผือด เหยียดตึงอยู่บนกระดูกที่ยื่นออกมาในมุมที่ผิดเพี้ยน มือนั้นมีหกนิ้ว แต่ละนิ้วยาวและผอมอย่างประหลาด ปลายเล็บเหมือนเศษแก้วขยับไปมา มันเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม แต่ก็ชวนขนลุก มือนั้นโอบรอบขาเก้าอี้ของผม มันเคลื่อนไหวแบบไม่เร่งรีบ เลือดของผมกลายเป็นน้ำแข็ง คอของผมแห้งขึ้นมากระทันหัน ผมอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดออกมา ทันใดนั้น สัญชาตญาณก็เข้าครอบงำ นิ้วที่สั่นเทาของผมกระทบกับหน้าปัดวิทยุ และห้องทำงานเต็มไปด้วยเสียงซ่าดังๆ มือนั้นกระตุก นิ้วของมันหงิกงอไปมา จากนั้นมันก็เลื่อนกลับเข้าไปใต้พื้นกระดาน หายลับไปในรอยแตกมืดๆที่มันโผล่มา และรอยแตกนั้นก็ค่อยๆ ปิดตัวเองลงอย่างช้าๆ ราวกับมีชีวิต วันต่อมาผมนอนไม่หลับเลย นอนไม่หลับเพราะตอนนี้ผมรู้แล้วว่า กฎเหล่านี้ไม่ใช่กฎที่ว่างเปล่า แต่มันคือสิ่งป้องกัน และการแหกกฎเหล่านั้นได้ปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้น แม้กระทั่งตอนนี้ บางคืนเสียงเคาะประตูนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ตอนแรกก็เลือนราง เหมือนความทรงจำที่ผมไม่สามารถลืมเลือนไปได้ มันเป็นเครื่องเตือนใจว่ามันกำลังรออยู่ และเชื่อผมเถอะ ทุกครั้งที่ผมเปิดวิทยุ และคุณจะทำอย่างไร ถ้านั่งอยู่ในห้องนั้น มีเพียงวิทยุที่ส่วนใหญ่มีเพียงเสียงซ่า และกฎเกณฑ์ชุดหนึ่ง ที่ให้ความรู้สึกเหมือนคำเตือนมากกว่าคำแนะนำ สิ่งที่ผมจะเล่ามาจนถึงตอนนี้ เพียงเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น เรื่องที่แย่ที่สุดกำลังจะมาถึง เพราะผมจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่ผมเกือบต้องจบชีวิต เพราะกฎที่ผมละเลย มันเป็นคืนที่เหมือนกับอื่นๆ หรืออย่างน้อยผมก็บอกตัวเองเช่นนั้น แต่ลึกๆ ผมรู้สึกได้ถึงมัน ความสงบสุขที่หนักอึ่งและอึดอัด โอบล้อมคุณไว้ก่อนที่บางสิ่งจะพังทลาย และเมื่อมันพังทลาย มันก็เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง ผมชินกับจังหวะแห่งความน่ากลัว การที่นาฬิกาเรือนนั้นสว่างไสวด้วยคำสั่งต่างๆ ที่ แต่คืนนี้มันได้เกิดบางสิ่งที่แตกต่างออกไป หลังตีสองเล็กน้อย ขณะที่หมอกหนาทึบปกคลุมราวกับหมอกในสุสาน และถนนก็ว่างเปล่า ผมสัมผัสได้ อุณหภูมิที่ลดลงอย่างกระทันหันอย่างผิดปกติ อากาศดูชหนาขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าความมืดนั้นมีน้ำหนักที่กดทับคุณได้ นั่นก็ตอนที่ผมสังเกตเห็นรถคันนั้น ไม่มีไฟหน้า ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ ผมไม่เคยได้ยินเสียงมันถึง มันอยู่ตรงนั้น คอยอยู่หน้าประตูราวกับมันผุดขึ้นมาจากอากาศ สีของมันเป็นสีเหล็กขึ้นสนิม ตัวถังบิดเบี้ยวไปบ้าง ราวกับว่ามันผ่านสถานการณ์ที่ไม่ควรมีรถคันไหนผ่านมาได้ จากนั้นนาฬิกาก็กระพริบเป็นสีแดง แสงเรืองรอง สาดเงาน่ากลัวลงบนผนังห้องทำงาน ตา คำเดียวแต่ก่อนที่หัวใจของผมจะเต้นแรงขึ้น เสียง เสียงที่รู้สึกว่ามันดังผ่านกระดูก ก็ดังเข้ามาในหัวผม ประกาศฉุกเฉิน กฎข้อที่หก ถ้าหญิงชราจ่ายเงินด้วยเงินทอนพอดี ตรวจดูดวงตาของเธอ และเธอก็อยู่ตรงนั้น ไร้เสียง ไร้สัญญาณเตือนใดๆ เธอยืนอยู่ที่หน้าต่างของผม ผิวของเธอดูเหมือนกระดาษหนังที่ยับยุยี่ บางจนลมอาจจะพัดจนขาดได้ มือของเธอสั่นเทา แต่ตั้งใจยื่นเหรียญเล็กๆที่สั่นไหวออกมาให้ผม ค่าทาง เธอกระซิบ เสียงของเธอเบาหวิวเหมือนใบไม้แห้งที่ร่วงหล่นบนพื้นถนน และเธอก็ยิ้ม ริมฝีปากโค้งงอนและลึกล้ำอย่างเชื่องช้า ไม่เข้ากับสีหน้าที่ว่างเปล่าของเธอแม้แต่น้อย ผมบังคับตัวเองให้เงยหน้าขึ้น คอของผมตีบตันอย่างรุนแรงที่คิดว่า ผมอาจจะสำลัก ตรงที่ควรจะเป็นดวงตาของเธอ ไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่บอด ไม่ใช่แผลเป็น เพียงแต่หลุมดำสองหลุม ว่างเปล่าราวกับหลุมศพที่เปิดอยู่ ราวกับว่ามีอะไรบางอย่าง ควักวิญญาณของเธอออกมาจากความว่างเปล่าเหล่านั้น ความตื่นตระหนกถาโถมเข้ามา สัญชาตญาณของผมกรีดร้องให้ผมมองไปทางอื่น ปิดหน้าต่างและวิ่งหนี นิ้วของผมคลำไปที่ปุ่มอย่างลุกลี้ลุกลน อยากจะเปิดที่กั้นรถ ให้เธอไปและจบฝันร้ายแห่งนี้
เก็บเงินของคุณไว้นะครับ ผมพูดตะกุกตะกัก เสียงแห้งผากขณะที่เอื้อมมือไปจับสวิตช์ แต่เธอไม่ขยับเขยื้อน เธอไม่ได้ขับรถผ่านมา แต่เธอกลับยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มยังคงปรากฏบนใบหน้าที่ว่างเปล่า และเธอก็พูดอีกครั้ง คราวนี้ เสียงของเธอแหลมคมขึ้น เสียงนั้นกรีดลึกอยู่ใต้ผิวหนังของผม ราวกับน้ำแข็งที่ไหลลงตามกระดูกสันหลัง เธอตรวจสอบไม่ใกล้พอนะพ่อหนุ่ม ใบหน้าผมกระตุก หัวใจเต้นแรงที่ผมมั่นใจว่าเธอได้ยิน ผมหมุนตัวและเปิดวิทยุ หวังว่าสัญญาณรบกวนจะช่วยสลายมนต์สะกดนี้ได้ แต่วิทยุก็ไม่ได้ให้ผมอะไรเลย เพียงแต่ความเงียบสงัด ราวกับว่าตู้เก็บเงินเขานั้นกำลังกลั้นหายใจ และเมื่อผมหันกลับไป เธอก็หายไปแล้ว รถ ผู้หญิงคนนั้น เหรียญที่เธอถือ ร่องรอยทั้งหมด หายไปราวกับควัน หลักฐานเดียวที่เธอเคยอยู่ตรงนั้น คือความหวาดกลัวเย็นชาที่เกาะติดผม ก่อนที่ผมจะตั้งสติให้ตัวเอง ผมก็ได้ยินเสียงนั้น เสียงพลิกกระดาษ ผมค่อยๆหันกลับไป เส้นประสาททุกเส้นตึงๆ สมุดบันทึกของผม เปิดอยู่บนโต๊ะ หน้ากระดาษเป็นประกายระยิบระยับ ราวกับว่าหมึกเพิ่งถูกเทลงไปบนกระดาษ สดใหม่และดำสนิท ซึมซับลงไปบนกระดาษ ราวกับว่ามันมีจิตใจของตัวเอง และแต่นั้นมันก็ปรากฏตัวขึ้น กฎใหม่ กฎที่ผมไม่เคยเขียน กฎที่ไม่ได้มาจากเสียงนั้น อย่างน้อยก็ยังไม่ถึงเวลา กฎข้อที่ แปด อย่าได้ปล่อยให้เธอพูดซ้ำเป็นสอง ผมตัวสั่น สั่นแบบที่ผมคิดว่าผมไม่เคยสั่นแบบนี้มาก่อน ไม่ใช่เพราะอากาศที่หนาวเย็นจัดรับตัวผมตอนนี้อย่างแน่นอน ผมจะทำอย่างไรถ้าเธอกลับมา เพราะลึกๆแล้ว ผมรู้ดีว่า เธอต้องมาอีกแน่ ไม่ใช่คืนนี้ บางทีก็ไม่ใช่พรุ่งนี้ แต่คืนหนึ่งเธอจะกลับมา แล้วครั้งต่อไปล่ะ เธอจะไม่เคาะประตู เธอจะไม่ยิ้ม และแน่นอนว่าเธอจะไม่รอ ถ้าคุณคิดว่ามันแปลก คุณยังไม่ได้ยินเรื่องที่แย่ที่สุด เพราะยิ่งค่ำคืนผ่านไปนานเท่าไหร่ กฎก็ยิ่งมืดมนขึ้นเท่านั้น และเชื่อผมเถอะ มันยิ่งยากที่จะทำตาม
ฝากติดตามตอนที่ สอง ซึ่งเป็นตอนจบด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับให้กำลังใจผมด้วยนะครับ